ข้าพเจ้าจะขอกล่าวถึงอานิสงส์ของการสร้างวิหารทาน ให้ที่พักอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่ง ตามพุทธพจน์นี้แล้ว เราก็จะสะดุดใจตรงคำว่าให้ทุกสิ่ง ในขณะเดียวกันก็รู้สึกดีมากๆ ถ้าหากว่าชีวิตนี้จะมีโอกาสเป็นผู้ให้ทุกสิ่ง ทั้งนี้เพราะที่พักอาศัยเป็นสถานที่ที่ช่วยให้มนุษย์เราสามารถทำกิจวัตรประจำวัน ทุกประการได้อย่างเป็นปกติสุข รวมทั้งช่วยป้องกันความทุกข์ อันตราย และโรคภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้น จากความร้อน ความหนาว ลม แดด ฝน สัตว์ และแมลงต่างๆ นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันภัยจากมิจฉาทิฏฐิได้อีกด้วย กุศลผลบุญจากการให้ทุกสิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าให้แก่ผู้มีศีลธรรม จึงส่งผลให้ชีวิตของผู้ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ จากคนยากจนก็กลายเป็นมหาเศรษฐีได้ จากสามัญชนก็กลายเป็นพระราชามหากษัตริย์ได้ จากปุถุชนคนธรรมดาก็หมดกิเลสอาสวะกลายเป็นพระอริยะเจ้าได้ ดังเรื่องราวของพระมหากัปปินะ ผู้เคยสร้างวิหารถวายแด่คณะสงฆ์ในอดีตชาติ และข้าพเจ้าจะขอนำเรื่องราวของพระมหากัปปินะ ในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระราชามหากัปปินะเกิดเป็นหัวหน้าช่างหูก อาศัยอยู่ในกรุงพาราณสี วันหนึ่งหัวหน้าช่างหูกได้ยินเสียงเปล่าประกาศให้ไปฟังธรรม เขาจึงชักชวนภรรยาและเพื่อนๆ เดินทางไปฟังธรรมที่วัด แต่ยังไปไม่ถึงสถานที่แสดงธรรม ก็เกิดมีฝนตกลงมาอย่างหนัก บรรดาผู้ไปฟังธรรมต่างพากันเข้าไปขอหลบฝนในกุฏิของพระภิกษุสามเณรที่คุ้นเคย แต่หัวหน้าช่างหูกและเพื่อนบ้านไม่กล้าเข้าไปหลบฝนในกุฏิหรือศาลาหลังไหน เพราะไม่รู้จักพระภิกษุสามเณรรูปใดเลย และไม่เคยสร้างศาลาหรือวิหารใดๆไว้ในพระพุทธศาสนา จึงได้แต่ยืนกางร่มอยู่กลางแจ้ง ด้วยความเก้อเขิน และโดนฝนสาดเปียกปอนไปตามๆกัน แต่หัวหน้าช่างหูกเป็นผู้มีปัญญาสอนตัวเองได้ เมื่อพิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว เขาก็รู้ว่าอะไรที่ทำให้เขาต้องมายืนตากฝนอยู่ท่ามกลางวัดเช่นนี้ เขาจึงกล่าวกับเพื่อนบ้านว่า ที่เราต้องมายืนตากฝนอยู่อย่างนี้ เพราะเราไม่เคยสร้างกุฏิ ศาลา หรือวิหารถวายวัดเลย เราควรร่วมมือร่วมใจกันสร้างวิหารหลังใหญ่สักหลังหนึ่ง จะได้อาศัยร่มเงาในพระบวรพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย เกิดกี่ภพกี่ชาติ